คิดว่าอยากเลี้ยงแล้วอยากได้ตังค์เลยเนี่ยอย่าฝันนะตรงนั้นน่ะ
เบิกทาง Explorer
ตอนนี้กำลังคิดว่าในภาวะเศรษฐกิจแบบนี้เราต้องเลี้ยงอาหารขายครับเขาบอกว่าประเทศไทยเป็นครัวโลกเราจะพาเด็กๆเลี้ยงปูขายว่าอย่างนั้น การทำบ่อครับก็คือทำบ่อยังไงก็ได้ให้สะอาดครับเราก็จะแยกบ่อไว้สำหรับพ่อแม่พันธุ์ปูที่จะให้เขารอผสมพันธุ์กันครับพอผสมพันธุ์เสร็จเราก็ต้องรอทำบ่อเล็กไว้ด้วยเพื่อที่จะอนุบาลปูครับอันนี้เราต้องเตรียมไว้ให้ทั้งสองบ่อเลยครับบ่อเล็กบ่อใหญ่แล้วก็บ่อขนาดกลางเราต้องเตรียมไว้ให้ด้วยอันนี้เลี้ยงบ่อใหญ่ก่อนเราจะเลี้ยงทั้งสองบ่อครับบ่อนี้เป็นบ่ออีกแบบหนึ่งบ่อนู้นเป็นบ่ออีกแบบหนึ่งครับเลี้ยงสองบ่อให้แตกต่างกันแล้วบ่อเพาะเลี้ยงแบบเด็กๆก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง ล้างบ่อเสร็จก็เอากระเบื้องครับสิ่งที่มันเหลือใช้ครับเอามาวางไว้เป็นที่พักพิงของปูครับเด็กยุคนี้ต้องฝึกให้เขาทำเองครับ โยน พอทำบ่อปูเสร็จแล้วเราก็มาหาเลือกซื้อปูนาครับเพื่อที่จะไปเลี้ยงครับ เราจะพามาเรียนรู้ครับว่าเจ้าของอยู่ไหนมาแล้วเจ้าของ สวัสดีครับพาเด็กมาเรียกซื้อสอนเด็กหน่อยจะเลือกซื้อไปเลย อะเริ่มต้นจากตรงไหนเอาบ่อข้างหลังก่อนหรือเอาบ่อข้างหน้าทั้งบ่อดินทั้งบ่อปูนเขาเตรียมบ่อไว้แล้ว
คือบ่อปูนแล้วก็จะเป็นแบบเนี้ยหาที่หลบซ่อนให้เขาเยอะๆใส่น้ำแค่ท่วมตัวปูพอมีพืชน้ำผักตบผักบุ้งจอกแหนสลายอะไรใส่ไปเลยมันเป็นอาหารเขาเนี่ยเบื้องต้นก็แบบนี้ส่วนอาหารที่เขากินจะเป็นข้าวสวยข้าวสุกขนมจีนข้าวสารเขาก็กินผลไม้สุกทุกชนิดพืชผักทุกชนิดแล้วก็อาหารปลาดุกเม็ดเล็กแล้วก็หาของดิบให้เขากินบ้างให้แค่ตอนเย็นมื้อเดียว
แล้วเลือกปูเลือกยังไง
ปูที่พร้อมเป็นพ่อแม่พันธุ์คือปูอายุสี่เดือนขึ้นเพราะปูจะเริ่มผสมพันธุ์ตั้งแต่สามเดือนฝ่าสี่เดือนขึ้นถึงหกเดือนก็พร้อมเป็นพ่อแม่พันธุ์แล้ว
แล้วเราจะเอาไปผสมพันธุ์ยังไง
ปูการที่จะให้ปูมันผสมพันธุ์ไม่มีอะไรมากเราเลี้ยงในระบบน้ำใสอย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
แค่เราขยันถ่ายน้ำอย่าปล่อยให้น้ำเน่าเสียปูได้น้ำใหม่ตลอดปูก็จะผสมพันธุ์เองโดยธรรมชาติยกเว้นหน้าหนาวปูจะไม่ตั้งท้องจะไม่ไข่ปูจะขับไข่รุ่นแรกปลายเดือนกุมภาพันธ์ต้นเดือนมีนาคมปูจะเริ่มขับไข่รุ่นแรกและจะทยอยท้องไปเรื่อยจนฝ่าจะชนหน้าหนาวอีกรอบหนึ่งหนึ่งแม่สามารถท้องได้ถึงสามหน
เราก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้แหละดูที่ว่าความฉลาดของพวกเขาจะมีไหมสร้างบ่อเสร็จแล้วเขาจะทำอะไรต่อ
อันนี้คือเบื้องต้นการเลี้ยงเบื้องต้นวิธีสังเกตปูท้องคือสังเกตปูตัวเมียเขาจะเริ่มนอนอยู่บนแห้งเขาจะไม่ค่อยนอนในน้ำ
ไปดูตรงไหน
เห็นไหม ปูตัวเมียพอเริ่มท้องเขาจะอยู่บนแห้งเขาจะไม่ค่อยลงน้ำใช่ครับเนี่ยใกล้จะขับไข่ถ้าปูท้องเนี่ยเขาจะไม่ลงน้ำเขากลัว
อันนี้คือปูตัวเมีย
ลูกเขาจมน้ำด้วยอะไรด้วยนี่เห็นป่ะท้องแล้ว
อ๋อปูท้องนี่จะบุอยู่บนบก
ใช่ครับ
อ๋ออย่างนี้แล้วแล้วพอท้องเสร็จแล้วยังไงต่อ
เริ่มแรกเขาก็จะเป็นไข่เหลืองๆก่อน
อืม
ในท้องเราปล่อยไว้อยู่เฉยๆอยู่กับที่เราไม่ต้องไปยุ่งไปกวนเขารอจนฝ่าเขาจะเป็นตัวสีเทาๆดำๆแล้วเราค่อยจับแยกเขาไปเลี้ยงเดี่ยวในกระมังใส่น้ำให้เขาหน่อยนึงเพื่อให้ลูกปูเขาไปคลอดในกระมังเพื่อเราจะได้อนุบาลลูกปูได้
กี่วัน กี่วัน
ก็แล้วแต่ครับปูมันสมบูรณ์เขาจะมันจะออกมาเอง
เวลาจะให้ปูผสมพันธุ์ยังไงบ้างนะปล่อย
ไม่ต้องทำอะไรนะครับเพราะเราเลี้ยงระบบน้ำใสอยู่แล้วเราถ่ายน้ำอยู่ตลอดสม่ำเสมออยู่แล้วปูจะผสมพันธุ์เองโดยธรรมชาติและปูผสมพันธุ์ครั้งเดียวสามารถท้องได้ถึงสองครั้งสามครั้งโดยไม่ต้องผสมพันธุ์ใหม่ปล่อยเสร็จใช่เย็นนี้ปล่อยเสร็จก็เอาอาหารให้พรุ่งนี้เช้าถ้าน้ำมันขุ่นมันเน่ามันเสียเราก็ถ่ายน้ำตอนเย็นให้อาหารถ้าวันไหนน้ำไม่เน่าไม่เสียก็ไม่ต้องถ่ายไว้สองสามวันก็ได้วิธีอนุบาลลูกปูพอปูเขาคลอดเสร็จเขาคลอดหมดแล้วเราจับแม่เขาแยกออกเลยมาลงบ่อลงบ่ออยู่กับตัวผู้เหมือนเดิมแล้วลูกเขาเราหาผ้าสแลมก็ได้ฟองน้ำก็ได้หรือผ้าด่างเขียวอะไรก็ได้ ตัดเป็นชิ้นวางให้ลูกปูเขาเกาะใส่น้ำแค่ หนึ่งถึงสอง เซนพอ
ใส่ตรงไหนครับ
เออ
คือตอนนี้ลูกปูเรายังอยู่ในกระมังใช่เราอนุบาลในกระมัง สิบถึงสิบห้า วันเราจะใส่แค่ฟองน้ำผ้าเขียวหรืออะไรก็ได้ใส่น้ำแค่ หนึ่งถึงสอง เซนพอส่วนอาหารให้ลูกปูก็จะเป็นไข่แดงไข่เป็ดนะต้มสุกแล้วก็บี้บี้ให้เขานิดเดียวพอหรือจะเป็นอาหารปลาดุกเม็ดเล็กเราตำให้ละเอียดเลยแล้วก็บี้เขาแล้วก็ให้เขานิดเดียวพอเพราะลูกปูกินไม่เยอะถ้าเราคอยดูอย่าให้น้ำเสียนะถ้าน้ำเสียเราก็ต้องถ่ายเขานะลูกปูอ่ะแล้วพอหลังจากอนุบาลไว้ในกระมังสิบวันหรือสิบห้าวันเราก็จะต้องหาบ่อใหม่ให้เขาอยู่คือบ่อแบบพ่อแม่พันธุ์เขาแหละคือบ่อใหญ่อะเอาสาหร่ายใส่ให้เต็มบ่อเลยแล้วก็ปล่อยลูกปูลงไปเข้าใจไหมที่เราที่เราอนุบาลไว้ในกระมังอ่ะครบสิบวันแล้วอ่ะ
ไม่
หาบ่อใหม่เขาอยู่ใส่สาหร่ายให้แน่นเลยแล้วใส่ลูกปูลงไปสาหร่ายจะเป็นทั้งอาหารปูจะเป็นทั้งที่ซุกปูจะได้มีที่หลบซ่อนเยอะๆเวลาเขาลอกคราบเขาจะได้ไม่กินกันเองเข้าใจไหม
ครับ
ส่วนอาหารก็เหมือนเดิมเป็นอาหารเม็ดปลาดุกทำให้ละเอียดเลยให้เขาก็ได้หรือเป็นไข่แดงก็ได้เราจะอีกหนึ่งเดือนเราจะไม่เห็นตัวเขาอะประมาณหนึ่งเดือนพอหลุดจากเดือนหนึ่งไปตัวเขาจะประมาณนิ้วก้อยแล้วพอหลังจากนั้นเราย้ายเขาลงบ่อดินก็ได้
บอที่แม่เขาอยู่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่บ่อดินที่ว่าเปล่าๆถ้าบ่อดินบ่อดินกว้างไหมถ้าบ่อดินกว้างมันสามารถอยู่รวมกันได้ถ้าบ่อดินแคบเดี๋ยวตัวใหญ่เขาจะไปกวนตัวเล็กก็ควรจะแยกเป็นบ่อต่างหากไป
ก่อน
อันเนี้ยบ่อดินก็จะเป็นแบบประมาณนี้จะมีน้ำให้เขาตลอดมีผักตบมีพืชน้ำเห็นไหมปูมันจะเกาะอยู่ตามผักตบอ่ะ นี่แหละบ่อดินไม่มีอะไรมากแค่หาพืชน้ำหาอะไรปลูกเขาเลยแล้วอย่าปล่อยให้น้ำแห้งอันนี้คือเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่อดินอาหารก็ไม่ต้องให้มากเราแค่เสริมเพราะก็มีพืชผักแมลงน้ำเอยอะไรเอยเก็บกินได้อยู่แล้ว
ก็ปล่อย
แล้วพวกผลไม้
กินหมดผลไม้สุกทุกชนิดปูกินได้หมดหน้านี้มะม่วงก็มะม่วงเรามีเราก็ให้เขาไปเลยหั่นเป็นชิ้นๆให้เขาได้แต่บ่อดินเราให้น้อยฝ่า
เพราะมีอาหาร
ใช่เราให้วันเว้นวันก็ได้หรือสองวันให้ทีก็ได้หรืออาทิตย์ให้ทีก็ได้หรือถ้าเป็นบ่อดินกว้างๆแบบทุ่งนาปล่อยเลยเทวดาเลี้ยงเราแค่ล้อมกันเขาเดินหนีเท่านั้นเองเพราะเวลาฝนตกปูมันจะเดินหนีส่วนเวลาจับเราเอาไฟส่องเขาเอาตอนคืนเขาจะออกมาหากินและให้เราเลือกได้เลย
เวลาคลอดลูก บ่อน้ำเหรอ
บ่อดินปล่อยคลอดลูกแพร่พันธุ์เองตามธรรมชาติเรามีน้ำให้เขาตลอดเหมือนกันกับระบบน้ำใสปลายเดือนกุมภาพันธ์เริ่มขับไข่ชุดแรกแล้วก็ทยอยขับไข่ไปเรื่อยจนไปชนหน้าหนาวอีกรอบถ้ามันไม่อยู่ในช่วงหน้าหนาวมันก็จะสามารถท้องได้เลยแต่ถ้ามันอยู่ในช่วงหน้าหนาวมันก็จะยังไม่ขับไข่มันจะขับไข่ปลายเดือนกุมภา
บ่อดิน
หน้าหนาวปูจะไม่ไข่จะไม่คลอดลูกจำไว้เลยหน้าหนาวปูจะไม่ไข่ไม่คลอดลูก
เพราะอากาศมันเย็นตามธรรมชาติหน้าหนาวปูจะจำศีลแต่เราเลี้ยงระบบนี้ปูจะไม่จำศีลแต่มันจะไม่คลอดลูก
มาใครอยากเลี้ยงปูครับเนี่ยผมพาเด็กๆเข้ามาเรียนรู้ใครอยากมาเรียนรู้ก็มาเรียนรู้ผมย้ำอีกทีเราพามาเรียนรู้นะครับเพราะว่าชุดที่แล้วเราพามาดูเฉยๆแต่ตอนนี้อยากให้คุณมาเรียนรู้เหมือนเด็กๆเขานั่นแหละเอาจากนี้ครับเราก็จะนำปูไปเลี้ยงครับใครอยากได้ปูก็มาสั่งซื้อเอาเองกันแล้วกันเนี่ยปูอีสาน
เปล่าเนี่ยปูทางนู้นอ่ะสามสี่เดือนได้ไซส์เนี่ย
โอ้
ถ้าปูทางเนี้ยปีหนึ่งไซส์เนี่ย
อืม อืมเล็ก
ใช่ใช้เวลาย่นกว่ากันบาน
เอออันนี้คือวิธีคัดปูใช่ไหมส่งทุกที่ในประเทศไทย
เนี่ย
อ่า คือเราต้องปล่อยเป็นคู่ๆไปเหรอครับ
ใช่ครับเพราะปูตัวผู้บางทีเขาผสมพันธุ์เสร็จแล้วเขาตายก็มี
อ๋อเหรอ
เออโดนข่มขืนตายเลย
โอ้ตัวเมียข่มขืนตาย
ปูตัวผู้พอผสมพันธุ์เสร็จแล้วบางตัวเขาจะตายครับ
อ๋อคิดว่าอยากเลี้ยงแล้วอยากได้ตังค์เลยเนี่ยอย่าฝันนะตรงนั้นน่ะเป็นการฝันหวานใช้เวลาเป็นปีครับกว่าจะประสบผลสำเร็จอย่างนี้ อันนี้วิธีแพ็คปูครับเวลาจะแพ็คปูส่งให้ลูกค้านี่เลยก็แก้วกาแฟผสมน้ำแล้วก็ฟองน้ำปั๊บใส่อย่างนี้ปั๊บนี่ เราก็จะแพ็คใส่ กี่ตัวครับ
แก้วละตัว
แก้วละตัว ไม่มีใครได้เห็นนะครับว่าวิธีแพ็คปูขายเป็นอย่างนี้นี่เองอันนี้คือพ่อแม่พันธุ์ที่เราแพ็คไปขายส่งไปทั่วประเทศกี่วันสองวันถึงรับประกันการตาย
เปิดกล่องมาตายเราเคลมครับ
เปิดกล่องมาตายเคมเลย อืม
ถ้าส่วนมากจะแนะนำให้ลูกค้าไปน้อยๆก่อนครับเพราะถ้ายังไม่เคยลองเลยเราจะไม่แนะนำให้เอาไปเยอะเราอยากให้คุณไปลองดูสามารถเลี้ยงเขาได้แล้วแล้วค่อยมาเอาเพิ่มไปได้เอาไปทีแรกคุณยังไม่รู้เลยเดี๋ยวมันไปตายแล้วเสียดายตังค์ครับ
อืม อืม พยายามเนี่ย
เนี่ยตัวเมียมันจะเป็นแผ่นใหญ่แผ่นเดียวไปเลย
เออ เออ
แล้วก็มีสอง
มันจะไม่มีขีดลง
อ่า
เออครับ
หนึ่ง สอง
เรียบร้อยแล้วครับได้ปูเสร็จแล้วเราก็จะไปลงบ่อครับหลังจากที่ทำบ่อเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ง่ายๆแค่นี้แหละใครที่อยากเรียนรู้โทรมากันแล้วกันโทรถามเขาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่บอกไป
ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ ศูนย์ หก เจ็ด เก้า หก หกครับ
ฟาร์มปูดวงใจครับติดต่อได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงหลังจากที่เขาวิ่งวิ่งเสร็จแล้วก็โทรมาก็ได้
ไป เลี้ยงให้ได้
<laughs> มาขอบคุณพ่อเขาขอบคุณครับ
อ่า
เอามาลงนี่ ไหนท้องป่ะ
อ๋อ
ท้องก็เอาไปปล่อย
ก็ที่ใส่เยอะ
เออ ให้มันไต่ขึ้นมาดิเออให้มันไต่อย่างนั้นนะ
ๆแค่นั้นไกลไหม
นั่นแหละไม่เป็นไรเปิดเลยเปิดน้ำใส่เลยแล้วก็มาทำความสะอาดบ่อปูปล่อยปูลงเลยแล้วปล่อยน้ำลงเลย
เอาฟองน้ำลงไปพอ
อืม เอาฟองน้ำออก
อ๋อ
เห็นมันก็จะไปของมันเองเห็นไหมมันก็จะเป็นหลบของมันเอง อืม เอออย่าหวานเยอะนะหวานตอนไหน
วางตอนเย็น
เออหลังจากได้ปูมาเสร็จก็ทำการเลี้ยงเลยครับบ่อที่เลี้ยงก็ง่ายๆแบบนี้แหละก็มีหลังคากระเบื้องที่แตกหักแล้วก็เอามาเป็นที่หลบซ่อนของปูครับ น้ำพอท่วมหลังปูพอเห็นไหมพอมันหลบซ่อนได้แต่บ่อต้องสะอาดเด้ออย่าให้บ่อเน่า เห็นไหมมันก็มาหลบซ่อนของมันอ่ะปิดไว้ ง่ายๆหลักการง่ายๆครับก็คือว่าพ่อแม่ปูน้ำต้องสะอาดหลังจากนั้นพอพ่อแม่ปูท้องเสร็จแล้วเนี่ยก็นำแม่ปูครับก็เอามาใส่ในกระมังนี้ที่น้ำมันพร้อมที่จะคลอดเป็นห้องคลอดพอคลอดเสร็จแล้วก็นำปูมาใส่ที่บ่ออนุบาลบ่อนี้ครับบ่ออนุบาลก็จะทำเป็นน้ำแบบนี้แล้วก็จะทำมีสาหร่ายมี ผักตบชวามีอะไรเงี้ยเต็มๆเลยแล้วก็ปูมันก็จะได้พึ่งพาอาศัยก็จะได้หลบซ่อนครับไปเอาผักตบชวามาใส่นี่ด้วย
ไม่ใส่จอกแหน
ยังไงพ่อทีมบอด
อืม นี่แหละคือขบวนการเลี้ยงปูครับง่ายๆ แต่มันก็ไม่ง่ายอย่างที่คิดครับ
คำว่าคนมันวุ่นวาย คือความหมายคำว่าคน เวียนขวาซ้ายจนวกวน เดินไม่พ้นทางเดิมเดิมทางที่เดินมีหมื่นพัน เอาความฝันไปต่อเติม ก่อนถึงฝันต้องมีเริ่ม เบิกทางใจสู่วันนั้น ลองเปิดใจเปิดตา เดินตามหาความฝัน มีปัญหาให้ข้ามมันคว้าความฝันให้ได้มา